สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้า ด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ รายการค้าของวันที่ สอง มกราคมนะคะ ขายเชื่อตู้เย็นเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาทจำนวน สอง เครื่องให้กับบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า National จำกัด โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีและใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโปรแกรม SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราจะไปที่ระบบขายได้เลยค่ะ กดปุ่ม Workflow นะคะ เราก็จะไปที่ Invoice สินค้า เอส อาร์ หรือ เอส ไอ นะคะ เราจะเลือก หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อตามที่โจทย์กำหนดมานะคะ สาขาจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนเล่มเอกสารรหัส ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้านะคะ กดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่เอกสารเป็นวันที่ สอง เดือนหนึ่ง หกศูนย์ นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเพิ่มลูกค้า คือบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า National จำกัดนะคะ แล้วก็ไปที่รายการสินค้าได้เลยค่ะ เราขายเป็นตู้เย็นนะคะ รหัส อี ศูนย์หนึ่ง จำนวน สอง เครื่องนะคะ หน่วยขายเราจะแก้เป็นหน่วยละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นรายการมาให้นะคะ เป็นยอดลูกหนี้การค้าฝั่งเดบิต ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนฝั่งเครดิตจะเป็นขายเชื่อ ห้าหมื่น บาท แล้วก็ภาษีขายอีก สามพันห้าร้อย บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ รายการค้าของวันที่ สอง มกราคมนะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ